วิธีการเล่นบทบาท OUTCAST หรือคนนอกรีตในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro คนนอกรีตเป็นฝ่ายชาวบ้าน ถ้าคนนอกรีตถูกกำจัดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชาวบ้าน หรือฝ่ายมนุษย์หมาป่า จะไม่มีการเปิดเผยบทบาทของคนนอกรีตให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ เพราะเมื่อคนนอกรีตถูกกำจัด จะทำให้ชาวบ้านที่มีความสามารถในช่วงเวลากลางคืน ไม่สามารถใช้ความสามารถได้หนึ่งคืน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนนอกรีตถูกโหวตกำจัด หรือถ้าถูกมนุษย์หมาป่ากำจัด ในคืนถัดไป เทพยากรจะไม่สามารถใช้ความสามารถได้ หรือนายพรานก็ไม่สามารถกำจัดใครได้เป็นต้น
Later that night.
แต่เมื่อข้ามวันแล้วความสามารถก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เป็นการสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นกับผู้มีความสามารถพิเศษของฝ่ายชาวบ้าน และนี่คือบทบาทคนนอกรีตในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ